สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำการสะสมอาหารของปี 2568 นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ 67 ไป 68 ตอนนี้ก็ใบชุด 2 นะครับ ทางใต้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงของการสะสมอาหาร ทุกสวนนะครับ ตอนนี้ ทางใต้ตอนล่างเนี่ยเริ่มที่จะกลางแล้วนะครับแต่ตอนบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใบ 2 น่าจะเริ่มแก่แล้วหรืออาจจะสะสมอาหารกันไปเยอะแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะสะสมอาหารก็เราเริ่มสะสมตั้งแต่ใบ ชุด 2 เริ่มคลี่กลางนะครับ ก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 40-50% ของสวนเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการสะสมอาหารแล้วนะครับ ก็จะเน้นปุ๋ย ตัวหน้าต่ำกลางท้ายสูงนะครับ แล้วก็ธาตุรองเสริม พวกแมกนีเซียมสังกะสีก็จัดเต็มไปนะครับ ในใบชุดนี้เราต้องการสะสมอาหารเนี่ยนะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ ก็บอกจำนวนครั้งไม่ได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ประมาณสัก7 ถึง 10 ครั้งหรือ 12 ครั้งประมาณนี้นะครับ ทางใบเนาะทางดินเราก็เติมหน้าต่ำกลางท้ายสูง หรือใครจะใช้ 8 24 24 ก็ได้นะครับ หรือ 12 หรือ 15 5 20 15 25 ได้หมดนะครับ แล้วแต่วางแผนกันดูนะครับ ทางดิน ที่เหลือก็ เราก็มาจัดการทางใบนะครับ พวกยาแมลงนี่ก็รักษาใบอย่าให้แมลงทำลายนะครับ ก็ เป็นการสะสมอาหารในใบชุดที่ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้าสู่ระยะใบ ชุดที่ 3 เริ่มแทงปลีนะครับ เราก็จัดการรักษาแมลงอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ทำการสะสมอาหารนะครับ ใบชุด 3 เนี่ยเราก็จะ ทำการ วางสารหรือว่าพ่นสารแพคโคนะครับสำหรับคนที่ สวนที่มีการทำสารแพคโคบีตาโซนะครับ ควบคุมการเจริญเติบโตหรือลด ตัว N นะครับ หรือสร้างความเครียดให้กับทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดการในส่วนของการทำสารนะครับ มือใหม่ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่า มีทั้งคุณและโทษนะครับ ในการทำสารแพคโค นะครับ เบื้องต้นเราทำต้นให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ใบ อย่างต่ำก็ 2 ชุดใบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ผมนำมาให้ดูเนาะนี่ประมาณนี้ นี่ครับ เราก็เริ่มทำการสะสมอาหารกัน อันนี้ถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะครับ ก็ของผมก็มีเริ่มกลางนะครับนี่ บางต้นยังมีเชือกอยู่ยังตัดออกไม่หมดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็พ่นสะสมไปรอบหนึ่งนะครับ ก็คือรักษาแมลงนะครับ แล้วก็ ใช้หน้าสูงๆนะครับ เมื่อกี้ก็กระตุ้นใบชุด 2 ให้ออกเยอะขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เราเริ่มจัดการ ทางใบนะครับพ่นสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ สูตรก็หน้าต่ำกลางท้ายสูงนะครับใครจะใช้0 5 2 3 4 ก็ได้นะครับ ในช่วงที่มีฝนตกชุก อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ อัตราการใช้ก็ตามฉลากแนะนำนะครับ เบื้องต้น ก็จะประมาณนี้เนี่ยครับในการ ทำใบชุดที่ 2 ไปสู่ชุดที่3นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีติดปัญหาเลยนะครับทางใต้นะครับมีแต่เรื่องฝนฟ้าอากาศอย่างเดียวนะครับ ก็พ่นให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดตอนเช้านะครับ แดดอ่อนๆนะครับยาแมลงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็พ่นตอนเย็นนะครับช่วงก่อนค่ำนะครับ ก็แยกกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะจัดการพ่นตอนเช้าทั้งหมดนะครับเพราะว่า เราไม่มีแรงงานมากพอที่จะไปแบ่งพ่นนะครับช่วงเช้าและเย็นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นการวางแผนของแต่ละส่วนนะครับไม่เหมือนกัน ก็มีประมาณนี้นะครับที่ ผมแนะนำได้นะครับมีอะไรติดปัญหายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ